สนับสนุนโดยลิวก้าคงทนประหยัดน้ำมันต้องนึกถึงมอเตอร์ไซค์ลิวก้า ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม หก เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม สอง ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด หนึ่ง สี่ สาม สอง Force Energy Saving Solution โคมไฟถนนประหยัดพลังงาน ประหยัดไฟสูงสุด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีทีมสำรวจพร้อมให้คำปรึกษาในการติดตั้ง และเปลี่ยนมาใช้ แอล อี ดี Street Light ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ เมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด ถึงวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายวิสรุต อินแหยม ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสุพรรณบุรี พร้อมด้วยผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว และสื่อมวลชนจากจังหวัดสุพรรณบุรี อ่างทอง ชัยนาท ลพบุรี และสิงห์บุรี เดินทางสำรวจแหล่งท่องเที่ยวตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี ในเขตภาคตะวันออกของประเทศไทย เนื่องในปัจจุบันอัตราการขยายตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นตามตัวธุรกิจการค้าของประชาคมอาเซียนโดยรวม ซึ่งทำให้นักลงทุนชาวต่างชาติที่พากันเดินทางเข้ามาแข่งขันในด้านการลงทุน อาจส่งผลต่อผู้ประกอบการท้องถิ่นที่ขาดทักษะประสบการณ์ และต้องระวังเป็นอย่างยิ่งก็คือการแย่งกันใช้ทรัพยากร อีกทั้งระบบสาธารณูปโภคที่เรามีอยู่จำกัด จะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเร่งหามาตรการรับมือกับปรากฏการณ์ครั้งนี้ จึงจำเป็นต้องเร่งสร้างภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง คือผู้ประกอบการท้องถิ่นกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นผู้ประกอบการรายย่อยที่ต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันที่รุนแรง แต่ในขณะเดียวกันต้องเร่งแย่งชิงความได้เปรียบเสียเปรียบ ด้วยการชูจุดแข็งเรื่องธรรมชาติที่สวยงาม คนไทยใจดี มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสุพรรณบุรี จึงจัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี ในเขตภาคตะวันออกของประเทศไทย ประกอบด้วย จังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และหนองคาย โดยมีผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวและสื่อมวลชนจังหวัดสุพรรณบุรี อ่างทอง ชัยนาท ลพบุรี และสิงห์บุรี ร่วมเดินทางในครั้งนี้ โดยแหล่งท่องเที่ยวที่ได้ไปสำรวจประกอบด้วย บ้านทานปราสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เป็นแหล่งโบราณคดีที่เก่าแก่และมีความสำคัญ ที่มาของการค้นพบแหล่งโบราณคดีครั้งนี้มีอยู่ว่าในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้มีผู้ลักลอบนำวัตถุโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์ไปวางจำหน่ายที่แหล่งซื้อขายโบราณที่รู้จักกันดีในกรุงเทพ กรมศิลปากรจึงได้เข้าไปตรวจสอบและระบุว่าเป็นของเก่ายุคก่อนประวัติศาสตร์จริง ประกอบกับได้รับการแจ้งจากพลเมืองดีที่บ้านทานปราสาทว่ามีกลุ่ม คนลักลอบ ขุดค้นหาวัตถุโบราณที่บริเวณบ้านทาปราสาทใต้ กรมศิลปากรจึงแจ้งความดำเนินคดีต่อผู้รับลอบ เพื่อเป็นการอนุรักษ์แหล่งโบราณคดี กรมศิลปากรจึงได้เข้าไปขุดพบ และพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของชุมชนสมัยก่อนเป็นจำนวนมาก และพัฒนาให้เป็น Open Site Museum จวบจนถึงทุกวันนี้ พิพิธภัณฑ์สิรินธรจังหวัดกาฬสินธุ์เดิมคือศูนย์วิจัยไดโนเสาร์ภูกุมข้าว ที่ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อเป็นสถานที่ในการปฏิบัติงานศึกษาวิจัย อนุรักษ์ เก็บรวบรวมตัวอย่างอ้างอิงซากไดโนเสาร์และสัตว์ร่วมสมัย และนำข้อมูลเหล่านี้ไปเผยแพร่แก่นักท่องเที่ยวในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวปีละมากกว่า สามแสน คน ซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ที่ภูกุมข้าวแห่งนี้ เป็นไดโนเสาร์กินพืชที่สมบูรณ์แบบที่สุดของประเทศไทย โดยพบกระดูกไดโนเสาร์เกือบทั้งตัว กองรวมกันอยู่กับกระดูกไดโนเสาร์กินพืชชนิดอื่น กระดูกทั้งหมดอยู่ในชั้นหินที่วางตัวอยู่บนไหล่เขาของภูกุมข้าว ซึ่งมีรูปร่างคล้ายลอมฟาง มีความสูงประมาณ สองร้อยสี่สิบ เมตร ปัจจุบันกรมทรัพยากรธรณีได้ขุดค้นพบซากไดโนเสาร์พบกระดูกมากกว่า เจ็ดร้อย ชิ้น เป็นกลุ่มของกระดูกส่วนขา สะโพก ซี่โครง คอ และหางของไดโนเสาร์กินพืชไม่น้อยกว่า เจ็ด ตัว นอกจากนี้ยังค้นพบฟันของไดโนเสาร์กินพืชและกินเนื้ออีกอย่างละสองชนิด จากลักษณะการขุดค้นพบว่าเป็นไดโนเสาร์กินพืชสกุลภูเวียง จึงได้ตั้งชื่อว่าภูเวียงโกโซลัสซิรินทอเน่หนึ่งชนิด และเป็นไดโนเสาร์กินพืชชนิดใหม่อีกหนึ่งชนิด คาดว่าอาจจะเป็นไดโนเสาร์สกุลใหม่และชนิดใหม่ของโลก หลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยจังหวัดหนองคาย เป็นพระพุทธรูปสำคัญของเมือง ประดิษฐานอยู่ที่วัดโพชัย ซึ่งมีฐานะเป็นวัดอารามหลวง ตั้งอยู่ที่ถนนโพชัย ในเขตเทศบาลเมือง ห่างจากตัวเมืองหนองคายประมาณ สอง กิโลเมตร ตามทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง ทางไปอำเภอโพพิสัย วัดจะอยู่ทางซ้ายมือ เป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิราบ ปางมารวิชัย หล่อด้วยทองสีสุก หน้าตักกว้าง สองคืบแปดนิ้ว ส่วนสูงจากพระชงเบื้องล่างถึงยอดพระเกศ สี่คืบหนึ่งนิ้วของช่างไม้ ประวัติการสร้าง สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์ พระพุทธรูปสำคัญ ซึ่งแจกพิมพ์ในงานทอดกฐินพระราชทานในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ว่า หลวงพ่อพระไสยเป็นพระพุทธรูปหล่อในสมัยล้านช้าง และตามคำตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาว่า พระธิดาสามองค์แห่งกษัตริย์ล้านช้างเป็นผู้สร้าง บางท่านก็ว่าเป็นพระราชธิดาของพระชัยเชษฐาธิราช ได้หล่อพระพุทธรูปขึ้นสามองค์ และขนานนามพระพุทธรูปตามนามของตนเองที่ว่า พระเสริมประจำพี่ใหญ่ พระสุขประจำคนกลาง พระใสประจำน้องสุดท้อง ซึ่งมีขนาดลดหลั่นตามลำดับ พระธาตุหนองคายหรือพระธาตุกลางน้ำหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าพระธาตุล่าหนองจังหวัดหนองคายเป็นพระธาตุที่มีขนาดใหญ่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงเนื่องจากแม่น้ำเชี่ยวกราดจึงกัดเซาะตลิ่งจนพระธาตุพังลงมาในแม่น้ำทำให้พระธาตุจมอยู่กลางแม่น้ำโขงห่างจากฝั่งไทยหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร องค์พระธาตุก่อด้วยอิฐถือปูนล้มตะแคงไปทางกระแสน้ำทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีฐานเหลี่ยมมุมฉากโดยด้านหนึ่งโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเพียงครึ่งฐานองค์พระธาตุมีรูปทรงทางสถาปัตยกรรมเท่าที่ยังเหลืออยู่เป็นชั้นฐานเพียงสองชั้น ฐานสี่เหลี่ยมย่อเกตขึ้นมาต่ออีกสี่ชั้นจึงเป็นเรือนธาตุต่อด้วยบัวลูกแก้วอีกสองชั้น ความสูงของเจดีย์เฉพาะส่วนที่สัมผัสได้ประมาณ สิบสองจุดสองศูนย์ เมตรความกว้างของฐานประมาณ สิบห้าจุดแปดศูนย์ เมตร โดยในครั้งนี้มีผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวและสื่อมวลชนเข้าร่วมเดินทางมากกว่า สามสิบ คน ณรงค์ ชาติทรัพย์สิน อัศนัยแก้วเวียงเดชถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติ ไอยรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองรายงาน